ก่อนไปรับชมคลิปนะครับผมขอฝากเพจขาย ไอ ดี Line Ranger ป้ายสองเวลสามนะครับราคาถูกใครสนใจก็ติดต่อมาลิงก์เพจนี้ได้เลยนะครับเพจ Nong Ter นะครับการันตีนะครับไม่โกงไม่เกรียนร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมใครสนใจก็ติดต่อลิงก์ใต้เพจนี้เลยนะครับผมโอเคไปรับชมคลิปกันต่อเลยครับโอเคครับผมก็ต้องขอ Good Morning วัยรุ่นเมกาทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง noisuk ch นะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมเตอร์คนดีคนเดิมเพิ่มเติมนะครับวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Line Ranger เช่นเคยนะครับคุณดูวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการ รี ไอ ดี Line Ranger นะครับคุณดูก็ผมก็มีคลิปสอนไว้เยอะแยะแล้วนะคุณดูก็ไปดูคลิปที่มุมขวาตัว ไอ ก็ได้นะครับวันนี้ผมก็จะมาสอนในปี สองพันยี่สิบสาม กันเลยนะคุณดูก็วิธีนะครับก็คือเราก็ไปโหลด แอล ดี Player ผมก็มีคลิปสอนโหลดอยู่นะมุมขวาตัว ไอ เลยนะคุณดู จากนั้นเราก็มา new clone เลยนะ โอเคก็ new new แอล ดี Player แล้วกันแต่ว่าผมจะเป็นโคลนนะเออก็คลิปที่แล้วสำหรับใครที่ดูแล้วก็มาโคลนได้เลยนะคุณดูผมก็จะโคลนเป็น อาร์มินแล้วกันแล้วก็โคลน แอล ดี Player ไปเลยนะครับ โอเคสำหรับใครที่มาขั้นตอนนี้แล้วนะครับ ก็คือคุณผู้ชมต้องไปดูคลิปนู้นก่อนนะครับ ก็คือแบบเราก็ติดตั้งไว้หลายจอยไหมเราก็จะพร้อมเล่นกันแล้วนะคุณดู หรือว่าใครจะ new ตรงนี้เลยก็ได้นะ แต่ว่า new แอล ดี Player นะ โอเคเรามาดูกันนะว่าเราจะสร้างให้มันประหยัดพื้นที่ที่สุดนะคุณดู โอเค ผมก็จะตั้งเป็นหนึ่ง core แล้วก็แรมประมาณสองกิกนะ แล้วก็ไอขนาดหน้าจออยู่ที่ เอช ดี นะคุณดู แล้วก็โมโมเดลนะคุณดูผมก็เลือกเป็น Samsung นะ อันนี้จะเอาเป็นรุ่นไหนก็ได้นะคุณดู แล้วแต่เราเลย Game setting ผมก็ตั้งไว้ไปที่ หกสิบ เอฟ พี เอส นะคุณดู Audio ก็แล้วแต่เราเลย Network ก็ Disable ไปนะคุณดู แล้วก็ใครที่อยากทำให้มันมี Get Login นะคุณดูก็ได้เป็น English นะ เออ ไอ้นี่คลิปนี้ผมก็น่าจะสอนคนแรกๆเลยหรือเปล่าไม่รู้ว่าเคไม่ก็หลักการ โอเค แล้วก็กด Start มาเลยนะคุณดู โอเค มาที่ Optimize ก่อนละกัน ไม่ใช่ Optimize เดี๋ยว Opti อะไรไม่รู้อ่ะ โอเค ตรงนี้เป็น หกสิบ เอฟ พี เอส นะคุณดู แล้วก็ตรงนี้เป็น High Speed นะ ไอ้ตรงนี้เป็นแถวนะ ผมก็ตั้งไว้สี่นะ ใครจะตั้งสองหรือหกก็ได้ คอมยิ่งแรงยิ่งเปิดได้เยอะนะ คอมผมก็เปิดได้แค่สี่เอง เมื่อก่อนเปิดได้หกอยู่นะ รู้สึกว่าพอแรมไม่พอนะ รู้สึกมันกินแรมมากขึ้นนะ ผมรู้สึกไปเองหรือเปล่าไม่รู้นะ โอเค ผมก็กดมาที่ แอล ดี Player ของผมเลยนะ โอ้โห พี่เนสกับพี่ เอส พี ดี ครับ ศึกแย่งชิง มิสเตอร์ บี ไทยแลนด์ เฮ้ย เตอร์ขอมายุ่งละกัน โอเคครับ เราก็มาที่ Ranger ของเรานะ ผมก็ได้ทำการโหลดไปแล้วนะ เออ ผมก็ทำการโคลนไปเรื่อยๆนะ ผมก็คือ ผมจะ setting ไว้แบบนี้ก็คือเราจะดาวน์โหลดไอตัวต้นฉบับเราหนึ่งอันนะ ก็คือมีโปรแกรมพร้อมเลย โปรแกรม รี ไอ ดี แล้วก็โปรแกรม Line Ranger นะ เมื่อก่อนมันก็จะมีตั๋วนะ แต่เดี๋ยวนี้ตั๋วไม่มีแล้วนะคุณดู ผมก็ทำการโหลดไว้หนึ่งอันนะ ที่เหลือผมก็รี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 นะ ก็คือไอตัวโปรแกรมนั้นผมก็จะไม่ยุ่งเลย ไอตัว เขาเรียกว่าไอตัวอาร์มินนี้ผมก็จะไม่ยุ่งเลยนะ เออ โอเค เราก็ทำการลบไปนะ ลบข้อมูลของตัวอาร์มินนั้นเลยนะ มันก็มีวิธีแบบที่ไม่ต้องไอ้นั้นก็ได้นะคุณดู ก็คือล็อกอินไลน์ทับไปเลยนะ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูละกันวันนี้นะ ก็คือผมจะมาสอนแบบเรียนๆเลย อันนี้เมื่อก่อนมันก็เป็นตั๋วนะ เออแต่ตอนนี้ตั๋วใช้ไม่ได้แล้วครับ มีคนไปเล่นบั๊กไงก็คือแบบโอ้โหท้อเลยอะเมื่อก่อน ก็คือเราสามารถรีได้ทีละยี่สิบกว่าตั๋วนะตอนนี้รีทีละห้าตั๋วฮะรีจนท้อนะครับ แต่ว่าคนรีเยอะจริงช่วงนี้ผมว่าราคายังตกเลย แต่ว่าใครสนใจแบบ ไอ ดี ไอ ดี โคลาโบนี้ด้วยนะ ใครสนใจก็นี่เลยเพจ Nong Ter นะเพจผมเองนะคุณดูรับประกันนะไม่โกงไม่เกรียนร้อยเปอร์เซ็นต์นะ เอ้ย ก็คือผมจะหาตังค์ไปซื้อโทรศัพท์นะคุณดูโทรศัพท์ผมเสีย โอเคแล้วก็กดล็อกอินไปนะ นี่เมื่อก่อนยังไม่มีสี่อันนี้เลยนะคุณดู โอ้โหแล้ว ถ้าเมื่อก่อนผมมีแบบไอ้นี้นะ แต่ว่าผมสงสัยว่าคุณดูสมมติถ้าผมล็อกอินเฟซผมต้องเชื่อมเบอร์ไหม ยังไงวะ มันต้องเอาเบอร์เชื่อมไหม มันจะทับกันไหมสมมติถ้าผมเอาเบอร์ของไลน์ที่ผมล็อกอินไปแล้วกลับมาเชื่อมเฟซไม่รู้ว่าช่างมันเถอะคุณดูแต่ผม ตอนนี้ผมได้สาม ไอ ดี ก็สามเบอร์ไปเลยดีกว่า ผมขี้เกียจล็อกอินกับอันอื่นนะกลัวมันทับอะไรกันนะมัน เหี้ยเกียดกู้ฮะ แต่ว่า ไอ ดี ที่ผมขายไม่ได้ล็อกอินเลยเลยนะ ใครที่อยากให้ล็อกอินแล้วก็เอา ไอ ดี มานะ สำหรับใครที่อยากให้ล็อกอินเฟซก็เอา ไอ ดี มานะ แล้วก็เข้าไปเปลี่ยนเฟซเราเองนะ หรือว่า Google ก็ได้นะ หรือถ้าผมล็อกอิน Google ไว้ ผมก็สามารถดึงคืนได้นะ ผมเลย ตัดปัญหาก็คือเอา ไอ ดี ของลูกค้ามา ให้เรากรอกกันนะคุณดู หรือว่าไลน์ง่ายสุดนะก็คือเอาเบอร์มานะ โอเค แล้วกดไปที่ Get Login เลยนะคุณดู กดโอเคไปนะ กดโอเคนะ จากนั้นเราเลือกภาษานะ ผมว่าภาษาไทยช่วงนี้แจก ตัวอาเบโดเยอะจัดเลย แต่ว่าตัว เอ้ย ตัวไอนะ ท่านไอ แต่ว่าอาเบโดไม่ออกเลยฮะ โอเคครับ เราก็รอไปนะ เฮ้ย ผมลืมตัว auto click ของเราว่ะคุณดู auto click โอ้โห ผมอุตส่าห์ทำขายนะ แต่ว่าไม่รู้ตอนนี้มันหลุดไปหมดแล้วนะคุณดูไม่เป็นไร ก็มีคนสอนทำเยอะแยะนะคุณดู โอเค ไอ้ มาครับคุณดูแล้วก็มากันต่อเลย แล้วก็รอไปนะ ผมว่าช้าเร็วมันอยู่ที่เน็ตนะคุณดู โอเค แล้วก็กด auto click ไปแล้วกันนะ โอเค เราก็ทำการรีไปเรื่อยๆนะคุณดู ก็คือแบบมันจะเล่นให้อัตโนมัติไปเลย นี่ไหมเราก็สบายเลยชิลเลยนะคุณดู โอเค เดี๋ยวผมจะตัดภาพไปตอนที่มันเสร็จเลยละกัน โอเคครับคุณดู ตอนนี้ผมก็นี่เสร็จเรียบร้อยแล้ว โอเค วันนี้เขาก็แจกยี่สิบตัวนะ แต่วันที่ผมลงคลิปมันไม่แจกแล้วคุณดู มันแจกแค่ สองวันนะ แต่ว่าเดือนนี้ถือว่ามาเร็วนะ มาตั้งแต่ต้นเดือนเลย ปกติ โคโลโบเดือนอื่นนะ ก็มาช่วงท้ายๆเดือนนะ ประมาณที่ยี่สิบกว่านะ ปีนี้ ปีนี้ถือว่ามาเร็วนะ ไม่ใช่ปีนี้ เดือนนี้นะ แต่ว่าตรงต้นเดือน จี เอ็ม เหลี่ยมเราไปแล้วคุณดูก็คือแบบเขาเอาตู้ ตู้แยกมาก่อนนะ แล้วก็พอทีนี้ตู้รวมมานะ โอ้โห ลืมรับตัวฮะ โอเค ไอคลิปที่ผมสอนทำแบบหลายจอผมก็มีคลิปสอนอยู่นะคุณดูก็ไปหาดูได้นะ ก็คือไปดูคลิปเอานั้นนะ โอเคมายี่สิบห้าตัวของเราว่าจะได้หรือเปล่านะ โอเค โอ้โหคุณดูใครก็อยากอุดหนุนผมก็มาอุดหนุนที่ร้าน Nong Ter ได้เลยนะคุณดูก็มี ไอ ดี ผ่านแล้วคุณดูผม <laughs> จะหาตังค์ไปซื้อโทรศัพท์ใหม่แล้วคุณดู <laughs> โทรศัพท์ผมเสียฮะ <laughs> อดดู YouTube เลยฮะ โอเค โอ้โห ไม่ออกเลยว่ะ ว่าช่วงที่ผมสุ่มรีเยอะๆประมาณช่วงบ่ายสองอะที่มันออกเยอะๆนะ อันนี้ตามสถิติที่ผมจดเวลาของผมเองนะ เออหลังจากนั้นก็ไม่ค่อยออกเลย ของผมประมาณบ่ายสองนะ ไอดีหลักผมสัก สิบโมงอะเออสิบโมง มันแล้วแต่ไอดีนะดู โอ้โห ไม่ออกเลยว่ะคุณดู กดไลค์เป็นใจให้ผมด้วยละกัน โอเค ถ้าคลิปนี้ถึงหนึ่งร้อยไลค์ผมก็จะมาสอนเดี๋ยวนั้นนะคุณดู ก็คือเก็บ ไอ ดี ยังไงให้ได้เยอะที่สุดนะคุณดู ก็คือเราจะอัพโหลดลงไดนะ เออ ผมเกริ่นไว้แค่นี้ก่อนนะ ก็คือเราจะอัพโหลดลงไดนะ คือเราเอาไอตัวเกมของเราไปลงไดนะ เอ้ย ผมบอกแค่นี้ก่อนละกัน ขอสักหนึ่งร้อยไลค์นะฮะครบหนึ่งร้อยไลค์นะ ผมก็จะมาแจก เออ ผมก็จะมาทำคลิปสอนนะ เออ ไปกดติดตามเพจผมด้วยละกัน ขอสักหนึ่งพันคนติดตามแล้วกัน อุ้ย โอ้โห ออกเฉยมาประมาณคลิป โอ้โห นั่งรีทั้งวันออกแต่ไอนะ โอ้ อัลเบนโดออกเฉยนะ แปลว่าอัลเบนโดออกช่วงสี่ทุ่มหรอวะ ไม่รู้ว่าตัวมันจะหมดแล้วไง แจกสักหน่อยเยมบอก สงสารแฮะ เยมสงสารเอาไปดี โอเค ไอดีนี้ก็เก็บไว้ละกัน โอเคนะ ไอดีไหนที่สุ่มได้ผมก็จะเก็บไว้นะคุณดู จะรีทำไมล่ะเฮ้ย นี่ครับ เราก็เก็บไว้นะ โอเค ผมก็จะเก็บเอาไว้ นี่เราก็กดปิดไปนะ เวลาเราจะเก็บนะ เราก็เขียนไว้ Albedo ไอ ดี ที่เก้าสิบสามของผม Albedo โอเค ประมาณนี้ละกัน ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยละกันนะครับ คลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนละกัน ซีบอย ครับ สำหรับใครที่เข้ามาใหม่ ฝากกดติดตาม ฝากกดถูกใจ ฝากกดกระดิ่ง ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ จุ๊บๆ ฮันแน่ยังไม่กดกันละสิ ฝากกดด้วยครับเพื่อนๆ เราก็จะเข้าสู่หนึ่งแสนล้าน subscribe ด้วยนะครับ ฝากด้วยครับเพื่อนๆ ฝากกดถูกใจ ฝากกดไลค์ ฝากกดอะไร